สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทาง MFlex ของเรานะคะ
สวัสดีครับ
อยู่กับลูกค้าเก่านะคะ ท่านวีรพล แพทย์ประสิทธิ์นะคะ
อือฮึ
ซึ่งวันนี้เรามีคำถามมาถามท่านวีรพลนะคะ
อือฮึ
คือข้อแรกเลยนะคะ ถามท่านว่าทำไมถึงเลือกใช้ MFlex ค่ะ
MFlex นี่เราได้ยินชื่อมานานนะครับ แล้วก็ อาจารย์โจ้ก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ในเรื่องของพลังงานนะครับ ท่านก็มีประสบการณ์หลายๆเรื่องในการทำวิจัยเกี่ยวกับ พลังงานเชื้อเพลิงนะครับ ก็เลยมั่นใจนะครับ มั่นใจใน
MFlex ค่ะ
MFlex นะครับ เนื่องจากว่า คนที่ค้นคิดผลิตภัณฑ์นี้เขาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิและเป็นผู้มีความรู้นะครับ ก็คืออาจารย์โจ้นะครับ ก็ถือว่าเรามั่นใจเนื่องจากคนที่ค้นคิดผลิตภัณฑ์เขาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิครับ
ค่ะ ท่านใช้รถอะไรนะคะ
Nissan Almera ครับ Nissan Almera
ค่ะ ซึ่งติดตั้งมาประมาณ1ปีแล้วนะคะ
ใช่ครับ1ปี
คำถามข้อที่2นะคะ หลังจากติดตั้งแล้วการขับขี่อย่างเงี้ยค่ะ ปกติไหมคะ
การขับขี่ปกติไม่มีอะไรผิดแปลกเลยนะครับ ว่าไม่มีอะไรที่มันด้อยลงจากสมรรถนะโดยรวมของรถนะฮะ อันนี้ขอยืนยันนะครับ ว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่เติมน้ำมันปั๊มไหนคะ
เติมน้ำมันนะครับจะ
คือ
โดยส่วนตัวจะเติมบางจากนะครับ เติมบางจาก เนื่องจากว่าบางจากเนี่ยเขาทำอะไรให้กับโลกเยอะ เช่นผลิตภัณฑ์ของเขาก็ เป็นการต่อต้านสภาวะแวดล้อมที่มันจะเสื่อมโทรมจากการใช้พลังงานนะครับ ก็เลยเลือกที่จะใช้บางจากเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ปตท.ก็เป็นรองนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยได้เติมปตท.ครับ
คำถามต่อไปนะคะ ตอนติดตั้ง MFlex ให้บริการ ทางท่านนะคะ
อือฮึ
ท่านชอบบริการอันไหนบ้างคะ
ก็บริการหลังการขายนะครับ ก็ดี มีอะไรปัญหาอะไรก็มาดูแลกัน แล้วก็มาปฏิบัติบำรุงมา บริการหลังการขายก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็ทำให้ลูกค้าพึงพอใจ
ค่ะ สุดท้ายนะคะ อยากให้ท่านวีรพลนะคะ บอกอะไรกับทางผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่อะค่ะ
อือฮึ ก็พูดถึงนะฮะว่าการใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วนะครับ ก็มีอัตราเร่ง การสตาร์ทแล้วก็เกณฑ์สิ้นเปลืองนะครับ ก็ถือว่าอัตราเร่งพูดถึงอัตราเร่งก่อนไม่มีด้อยจากสมรรถนะเดิมเลยนะครับ การสตาร์ทเช้าก็ปกติ บางคนว่าใช้น้ำมัน E85 แล้วมีปัญหาเรื่องการสตาร์ท
ค่ะ
ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ
ตัวเรื่องประหยัดเนี่ยประหยัดแน่นอน เพราะว่าน้ำมัน E85 เนี่ยค่อนข้างถูก แต่ที่สำคัญผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับ แล้วก็ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ มีส่วนที่จะอนุรักษ์ การใช้พลังงานอย่างมีคุณค่านะครับ ให้โลกสะอาดนะครับ เพราะว่า E85 เขาที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้เราลดมลภาวะได้ อีกทั้งผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ไม่มีผลกระทบกับ วัสดุอุปกรณ์ภายในรถเลยนะครับ บางคนเข้าใจว่าการใช้น้ำมัน E85 แล้วจะต้องมีผลกระทบ เพราะว่ามันเป็นแอลกอฮอล์มีผลกระทบกับท่อทางน้ำมัน หรือระบบอะไรที่เกี่ยวข้องกับการส่งน้ำมัน แต่ในความเป็นจริงแล้วผลิตภัณฑ์ของอาจารย์โจ้เนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีไม่มีผลกระทบใดๆผลข้างเคียงใดๆกับตัวรถเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็คลายกังวลได้นะครับก็
ค่ะ
ไม่ต้องไปกังวลว่าการใช้น้ำมัน E85 หรือใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วจะมีผลกระทบใดๆทำให้รถเสียหายผมขอยืนยันว่าไม่มีนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะทาง MFlex ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ
ท่านวีรพลแพทย์ประสิทธิ์มากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับทาง
ยินดีครับยินดี
MFlex ของเรานะคะ
ยินดียินดีที่จะให้ข้อมูลกับสังคมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ